พิธีกรรมคือการการกระทำร่วมกันการทำกรรมร่วมกันอะไรบางอย่างเพื่อเรื่องราวอะไรบางอย่างมันก็เป็นเรื่องของความสามัคคีธรรมที่เรามาร่วมกันเพื่อรวมจิตรวมใจทำอะไรสักอย่างมันจะมีประโยชน์หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเรามาเราไม่สนใจอะไรเลยเราคิดว่าฉันอยากทำบุญกับพระใหม่ ก็มันก็ไม่ได้อะไรไงแต่ว่าถ้าเรามาทำความเข้าใจว่าแต่ละอย่างความหมายคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรเกิดปัญญาเออบวชมันมีดีอย่างนี้นี่เองทำไมก็ต้องตั้งใจทำไมต้องมีการสวดแบบนี้ถามว่าอะไรตอบว่าอะไรเกิดปัญญาอย่างไรอย่างเงี้ยโอเคมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของการเปลี่ยนยุคมาเรื่อยๆซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายถ้าเราเข้าใจเรามาขอบวชเรามาขอบรรพชาเรามาขอละเว้นสิ่งต่างๆที่เราเคยมีเคยเป็นเคยได้เรามาขอเปลี่ยนเพศมาเป็นบรรพชิตและเป็นผู้ที่ตั้งใจละเว้นจากความชั่วทั้งปวงมาอยู่ในบวรพุทธศาสนาโดยมีครูบาอาจารย์ให้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะหรือเป็นที่พึ่งเท่านั้นเป็นการประกาศตน ต้องศึกษาไง เป็นพระบวชมาเพื่อศึกษา ถ้าไม่ศึกษาก็ไม่รู้จะบวชทำไม ก็ต้องศึกษาให้เต็มที่ได้มากที่สุดศึกษาก็ลงมือทำปฏิบัติให้เต็มที่ก็แค่นั้นถ้าไม่ศึกษาก็ไม่มีประโยชน์มันยากหมดแหละเป็นพระก็ยากเพราะว่าการเป็นพระนอกจากศึกษาแล้วต้องอยู่ในพระธรรมวินัยธรรมวินัยของพระเจ้าคือทำอันนี้แล้วเกิดประโยชน์อย่างนั้นทำแบบนี้แล้วเกิดโทษอย่างนี้ก็อย่าทำนั้นการที่อยู่ในกรอบ กรอบที่มันอะไรควรทำไม่ควรทำมันก็เป็นทางเร่งความเพียรทำให้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้โดยง่ายก็คือเน้นทางนี้ทางเดียวทางอื่นไม่เอาว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นการบวชเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับตัวเองได้เยอะศึกษาปฏิบัติได้เยอะโดยเรื่องอื่นละเอาไว้ไม่ต้องทำเช่นอาหารไม่ต้องทำเองไม่ต้องชิมเองถูกไหมเพราะฉะนั้นแทนที่จะเอาเสียเวลาไปทำอาหารนู่นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องทำมีคนเอามาให้แต่มีคนเอามาให้ก็ต้องสำนึกบุญคุณที่คนเอามาให้เอามาศึกษาปฏิบัติเรียนรู้ให้เต็มที่ถึงจะเกิดประโยชน์ก็แค่นั้นแต่ว่าการที่อยู่ทางโลกอ่ะมันวุ่นวายเดี๋ยวต้องหาเงินเดี๋ยวต้องทำอาหารเดี๋ยวต้องนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยมันก็เลยยากมันก็เร็วไงแต่มันคือป่าเร็วเรากลับมาอยู่ในป่าที่มันช้าๆกลับมาเรียนรู้อยู่กับกายกับใจมันก็ง่ายแค่นั้น ก็แค่พื้นที่ต่างกันความสัปปายะต่างกันความเป็นรมณียสถานต่างกันเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เรื่องของสถานที่แต่ว่าจิตใจของเราต่างหากเรามาศึกษาอะไรมาปฏิบัติอย่างไรมีวินัยยังไงที่เราต้องปฏิบัติลงมือทำต่างหากแต่ว่าการที่อยู่กับป่ากับเขามันก็เอื้อเอื้อประโยชน์เพราะว่าคำว่ารมณีเป็นคำที่พระพุทธเจ้าใช้บ่อยมากการที่ไปตรงนั้นมันมันรมณีหรือเปล่ามันสัปปายะหรือเปล่าถ้ามันเหมาะมันสมมันก็ได้เร็วชัดเจนเราอยากเข้าห้องน้ำมันต้องเข้าห้องน้ำถูกไหมถ้ามันไม่มีห้องน้ำไม่เข้ามันไม่สะดวกใช่ป่ะจะไปตรงไหนไปตรงป่าเหรอใต้ตึกเหรอตรงไหนมันหาไม่เจอไงมันยากแต่ถ้ามันมีสถานที่ที่มันเฉพาะสถานที่ที่มันเหมาะสมกับการเรื่องราวต่างๆนะมันก็สะดวกไงมันก็ได้เร็วครับ